สวัสดีครับเวทิตนักวิเคราะห์จากฝ่าย Research นะครับก็ดูหุ้นในกลุ่มของ โรงไฟฟ้า telecom แล้วก็ Beverage นะครับสำหรับในหุ้นของตัว GULF นะครับเรายังแนะนำซื้อด้วย Target Price เดิม 54 บาทนะครับโดยประเด็นสำคัญเนี่ยเรามีการทำคาดการณ์งบไตรมาสที่2นะครับซึ่งเราคิดว่าไตรมาสที่ 2 ของ GULF เนี่ยกำไรสุทธิน่าจะอยู่ที่ 6.2 หมื่นล้านบาท ซึ่งเติบโตค่อนข้างมากก้าวกระโดดนะครับทั้ง Year on Year แล้วก็ Q on Q สาเหตุหลักเนี่ยมาจาก 2 เรื่องคือกำไรพิเศษนะครับจากการ ได้กำไรจากการ gain on bargain จากการประเมินมูลค่าของ Advance หลังจากควบรวมจาก Intouch นะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณ 55,000 กว่าล้านนะครับแล้วก็กำไรจากค่าเงินอีกประมาณ 500 กว่าล้านนะครับถ้าเราดูเฉพาะในส่วนของ Core Profit เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 ล้านบาทนะครับก็บวก 47% year on year แล้วก็ 31% Q on Q นะครับก็กำไรครึ่งปีจะคิดเป็น 47% ของประมาณการทั้งปีของเรานะครับในแง่ของกำไรหลักนะครับที่ดีขึ้นทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year เนี่ยมาจากในเรื่องของสัดส่วนนะครับการถือหุ้นของ Advance ซึ่งเพิ่มขึ้นมาเป็น 40.44% นะครับเป็นไตรมาสแรกจากเดิมเนี่ยที่ถือผ่าน Intouch อยู่แค่ประมาณสัก 19% เท่านั้นเองนะครับมันก็เลยทำให้ในส่วนของตรงนี้ส่วนแบ่งกำไรมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับประเด็นที่ 2 ก็เป็นเรื่องของการที่ มีการรับรู้เงินปันผลจากธนาคารกสิกรไทยประมาณเกือบ 1,000 ล้านบาทแล้วก็ไตรมาสที่ 2 เองเนี่ยเป็น High Season ของโรงไฟฟ้า IPP นะครับก็เป็นฤดูร้อนเลยทำให้กำไรออกมาดีขึ้นนะครับแต่ว่า SPP น่าจะกำไรลดลงเล็กน้อยจากราคาแก๊สที่สูงแล้วก็ราคาค่าไฟที่ลดต่ำลงนะครับในแง่ของ ประเด็นต่อมาเนี่ยคือในส่วนของกำไรครึ่งหลังนะครับ เรามองว่ากำไรไตรมาสที่3เนี่ยน่าจะลดลง Q on Q จากปัจจัยฤดูกาลนะครับก่อนที่ไตรมาสที่ 4 จะกำไรกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งทำระดับสูงสุดของปีนะครับจากกำลังการผลิตใหม่แล้วก็ High Season ของ Advance ซึ่งเป็นในส่วนของรายได้ธุรกิจมือถือแล้วก็นักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาทำจุดสูงสุดของปีนี้นะครับในส่วนของกำไรเนี่ยเรามีการปรับ Earning Forecast นะครับขึ้นประมาณ 277% นะครับ 25% แล้วก็ 23% สำหรับ 3 ปีข้างหน้านะครับเพราะว่าเรารวมในส่วนของกำไรจากการต่อรองมูลค่า Advance เนี่ยประมาณ 50,000 กว่าล้านที่ได้บอกไปในไตรมาสที่ 2 แล้วก็มีการปรับสัดส่วนถือหุ้น Advance ขึ้นมาเป็น 40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ได้บอกไปนะครับเรามองว่าพัฒนาการในช่วงไตรมาสที่ 2 หลังจาก GULF เนี่ยเงียบหายไปจากการรวม Amalgamation เนี่ยก็คือว่าทำให้ตลาดมั่นใจมากขึ้นจากการที่ทำกลยุทธ์เชิงรุกในการทำซื้อกิจการนะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อกิจการพลังงานหมุนเวียนจาก listed แล้วก็ non listed company ในตลาดนะครับรวมไปถึงพัฒนาการโครงการมาบตาพุดเฟสที่ 3 นะครับซึ่งโดยภาพรวมๆเนี่ยตัวของ GULF เองปัจจุบันสามารถกู้ได้สูงถึง 1 ล้านล้านบาทนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะมากนะครับ โดยภาพรวมที่เราแนะนำซื้อเนี่ยเพราะเรามองว่าถึงแม้ในส่วนของ Price to earning แล้วก็ Price to book จะต่ำกว่าค่าเฉลี่ยในอดีตนะครับแต่เราคิดว่ามันสะท้อนในเรื่องของ ROE ที่ลดต่ำลงจากฐานกำไรที่สูงขึ้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย GULF ยังมีการเติบโตที่มากกว่าคู่แข่งในอุตสาหกรรมเดียวกัน เราก็เลยคิดว่ายังมีการเติบโตที่โดดเด่นที่สุดในอุตสาหกรรม แล้วก็ทำให้ ROE เนี่ยจะค่อยๆ ปรับตัวเพิ่มขึ้นในระยะยาวนะครับก็เลยทำให้เราแนะนำซื้อที่ target price 54 บาทนะครับบทวิเคราะห์ฉบับเต็มก็ดูได้ใน KGI Research สำหรับวันนี้สวัสดีครับ